สวัสดีครับ พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าถ่ายรูปยังไงให้สวยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสองเทคนิคง่ายๆ ถ่ายรูปสวยด้วยมือถือนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ สองเทคนิคง่ายๆนะครับในการถ่ายรูปด้วยมือถือนะครับ เราเรียกว่ากฎสามส่วน หรือว่าจุดตัดเก้าช่องนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าในมือถือกันก่อนนะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเราก็จะต้องมาตั้งค่าในมือถือของเราก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเปิดจุดตัดเก้าช่อง หรือเปิดตารางเก้าช่องในกล้องของเรานะครับ ก็ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วไปหาคำว่ากล้องนะครับ แตะเข้าไปในกล้องเลยนะครับ แล้วจะเห็นคำว่าตารางนะครับ ก็ให้เราเปิดตารางนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปดูที่กล้องของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แตะเข้าไปเลย นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีตารางเป็นตารางเก้าช่องให้กับเราแล้วนะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ในการถ่ายภาพในวันนี้ครับ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ กดสามส่วนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ นี้เป็นกฎสามส่วนในแนวตั้งนะครับ ต่อไปเป็นกฎสามส่วนในแนวนอนนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนที่สามนะครับ ส่วนจุดตัดนะครับ ก็จะเป็นจุดตัดตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ครับ นี่เป็นจุดตัดที่จะสามารถทำให้ภาพนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างจุดตัดเก้าช่องและกดสามส่วนกันนะครับ ภาพนี้เป็นภาพวิวนะครับ ให้ความสำคัญกับท้องฟ้าก็เลยให้ท้องฟ้าเป็นสองส่วนนะครับ ภาพอาหารนะครับ เว้นที่ว่างสำหรับใส่ตัวหนังสือครับ ต่อไปเป็นภาพดอกไม้นะครับ ภาพดอกไม้เซตนี้ผมได้ถ่ายส่งขายในอินเทอร์เน็ตนะครับ และทุกภาพขายได้แล้วนะครับ ใช้เทคนิค กดสามส่วนและจุดตัดเก้าช่องนะครับ ต่อไปเป็นภาพนกเขาที่ต้นไม้ข้างบ้านนะครับ ต่อไปเป็นภาพบุคคลนะครับ เท่าที่ผมจะสามารถรวบรวมได้จากผลงานของผมเองนะครับ ถ้าเราใช้เทคนิคจุดตัดเก้าช่อง หรือว่ากดสามส่วนนะครับ จะทำให้ภาพถ่ายของเรานั้นดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าเราส่งภาพประเภทนี้ขายนะครับ ก็จะทำให้ขายดีนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ ผมก็หวังว่าสองเทคนิคในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคจุดตัดเก้าช่อง หรือว่ากดสามส่วนนะครับ เพื่อนๆจะสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพของตัวเองได้นะครับ สามารถถ่ายได้ทั้งมือถือและกล้องรุ่นใหญ่นะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่สำคัญนะครับ เป็นเทคนิคพื้นฐาน กล้องมือถือก็สามารถถ่ายสวยได้นะครับ ฉะนั้นหวังว่าทริปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สองเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการถ่ายรูปด้วยมือถือนะครับ เราเรียกว่ากดสามส่วน หรือว่าจุดตัดเก้าช่องนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าในมือถือกันก่อนนะครับ พร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ